วันนี้ก็จะเป็นใช้ฟิลเลอร์2รุ่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่บอกว่าเป็นของเกาหลีนะคะ ชื่อ Neuramis เนาะ ตัวนี้จะเป็นของสวีเดน เป็น Restylane Vitalize รุ่นตา เดี๋ยวดูรุ่นตานะคะ ก็อันดับแรกก็กล่อง ใหม่นะคะ ไม่เคยโดนแกะกล่องเนาะ มีสติกเกอร์ตัวนี้ติดมาจากบริษัทนะคะ ตัวยา 1 cc 1 ml มีสารที่ชื่อ hyaluronic acid อยู่ 12 มิลลิกรัม เป็นเลขจดทะเบียนอย.ตัวนี้นะคะ โรงงานเขาก็จะบอกอยู่ที่สวีเดนตัวนี้ นำเข้าก็คือจากเกาเดอร์มาประเทศไทยนะคะ บริษัทเกาเดอร์มาตัวนี้เนาะ นี่ก็แกะกล่อง ก็จะบรรจุแพ็คมาอย่างเงี้ยค่ะ 1 cc ก็ เวลาเราดูก็จะเห็นว่านี่นะคะ เลข 17532 เอ้ย 17552 ตรงกันนะคะ ก็เป็นเลขที่สามารถตรวจสอบล็อตกลับไปได้ถึงของยาว่าเป็นยาแท้ยาปลอมยังไง ตัว สลากข้างใน เขาก็จะเขียนรายละเอียดของยาเอาไว้อย่างละเอียด ว่าชื่อผลิตภัณฑ์คืออะไร Restylane Vitalize เป็น สลายตัวได้ตามธรรมชาตินะคะ มี hyaluronic อยู่ 12 มิลลิกรัม จุดประสงค์ก็คือคืนความชุ่มชื้นอะไรเนี่ย ปรับคืนความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้นของผิวหนังประมาณนี้ ก็คือเป็นจุดที่ใช้ในการแก้พวกเนื้อบางๆบริเวณใต้ตา บางคนอยากให้ริมฝีปากชุ่มชื้นก็ใช้ตัวนี้แก้ไขนะคะ อันนี้ก็หลักๆคร่าวๆ อยู่มากสุดคือ 1 ปี แต่ถ้าใช้งานหนัก
ใช้งานหนัก
ก็จะหายเร็วขึ้น เนาะ มีการเลเซอร์บ่อยๆ มีความเครียดนอนดึกหนักๆ มากน้ำย่อยออกมาย่อยมากขึ้น ส่วนยี่ห้อนี้จริงๆก็ต้องขูดเอามีให้ด้วย พร้อมมาก อันนี้เอาสแกนมีมือถือไหมคะ มือถือตัวเอง ใช้มือถือตัวเองได้เลย มีขอขูดอีกรอบนึง ได้ กดลิงก์ข้างบนปึ๊บ มีกดนะคะ เขาก็จะเขียนใช้เข็มตัวแคนูล่า
อืม
23 นะคะ ว่าใช้ชื่อยา Neuramis Deep 1 cc เป็นของแท้เพิ่งสแกนเวลานี้ เลขวันหมดอายุเลขล็อตยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกมาอย่างละเอียด มีเอกสารกำกับยาเมื่อกี้เข้าไปอ่านได้ ว่าได้รับการรับรองเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นตัวบอกละเอียดว่ามีสาร hyaluronic 20 มิลลิกรัมแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เอากล่องกลับไปได้ด้วย
ได้ค่ะ